อ่าทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูแล้วนะว่า เรานะคะจะได้เท่าไหร่นะคะ
สาม เอ็ม Family
สวัสดีค่ะ สาม เอ็ม Family นะคะ วันนี้เราก็จะ มา ถ่ายนะคะ ตอนนี้ก็คือของเก่านะคะ ที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะ ยุคโควิดแบบนี้อะไรขายได้ก็ต้องขายนะคะ คอยดูซิว่า ของเก่าเต็มรถกระบะหนึ่งคันนะคะ นี่ ว่าเราจะได้กี่บาทนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อ พี วี ซี นะคะ ท่อ พี วี ซี นะ เต็มรถแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ อ่ะ นี่ อันนั้น เอ็ม หนึ่งค่ะ แล้วนี่อีก เอ็ม หนึ่งนะคะ อีก เอ็ม หนึ่งนอนยังไม่ตื่นนะคะ ในลังนี้ในตะกร้านี้จะเป็น ขวดพลาสติกใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าเราจะได้กี่บาท อ่า เราจะไปแล้วนะ ไปค่ะ อ่า ขณะนี้เรากำลังจะเดินทางไปแล้วนะคะ ออกจากบ้านแล้วเนาะ ไปขายของเก่านะคะ ที่ ร้านขายของเก่านะคะ เอาไม่รู้เนาะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายุคโควิดแบบนี้ เราจะต้องรอดนะคะ นี่นะคะ เราเราอยู่บนรถนะคะ เราจะต้องใส่แมสด้วยเหมือนกันนะ มาวินนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเนาะ ก็ใส่ชุดนอนนะคะ มีของเก่าอยู่ข้างหลังนะ แบบนี้นะ
พ่อวินตัวแห้ง
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้เท่าไหร่นะคะ อันนี้ขณะเดินทางเราทุกคนก็ต้องใส่แมสนะคะ เพราะว่าออกนอกบ้าน ทำเพื่อสังคม ทำเพื่อส่วนรวมนะคะ นี่เลย
เดี๋ยวตำรวจจับ
เดินทาง เดินทางไปขายของเก่านะคะ ซึ่งระยะทางน่าจะประมาณ สิบโลถึงไหม สิบโล ประมาณกี่โล ห้าโลอ่ะ ประมาณห้ากิโลนะคะ ไปขายของเก่าประมาณห้ากิโล อันนี้เพิ่งตื่นนะคะ อันนี้เพิ่งตื่นก็จะแบบ หัวฟูๆหน่อยนะคะ น้องพ่อดังเพิ่งตื่น อ่า เดินทางไปขายของเก่านะ ต้องผ่านมัสยิดกลางแห่งประเทศไทยนะคะ
แม่วันหลังวันหลังซื้อฝอยทองมานะ
อ่า แล้วก็ขับตามเส้นทางมาเรื่อยๆนะคะ แต่เอ๊ะ เราเหลือบไปเห็นด้านซ้ายมือ ตรงนี้น่าจะเป็นร้านขายของเก่าเปิดใหม่ เรามาลองดูกันนะทุกคน แต่ว่าเขาเปิดหรือยังอ่ะ เช้าขนาดนี้ ขณะนี้เวลา ไหนนาฬิกาสิแปดโมงห้าสิบห้าศูนย์รับซื้อเศษแก้ว
เอาเศษแก้วอย่างเดียว
รับซื้อวัสดุรีไซเคิลเหรอ
ลองดูได้อย่างอื่นรับไหม
เอออ่ะเลี้ยวเข้ามา
นี่ ใส่เศษแก้วอย่างเดียวมั้ง
ใช่ เพราะว่าเห็นมีแต่กล่องลัง
เออ
เขียวๆเบียร์
ใช่เศษแก้ว
ไม่มีใช่
อย่างอื่นไม่ได้ซื้อแน่เลยเศษแก้วเศษขวด
ก็ก็ขวดพลาสติก พลาสติกไม่น่าจะมีนะ
อืม
ไม่น่าชอบไม่น่าซื้ออ่ะ
ดูเสียขายแมคโครด้วย
อ่า อันนี้เป็นร้านแรกที่เราเราเสี่ยงสุ่มเข้ามา ซึ่ง ซึ่งเราเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะมาทางนี้นะ น่าจะไม่ใช่พลาสติกอ่ะ อ่ะ ถามเขาหน่อย รับซื้อพลาสติกไหม
รับซื้อไหมครับ หมดเลยไหม อะ รับหมดเลยใช่ไหม
ตาช่างใหญ่ โลเท่าไหร่แล้ววะ
ตรงไหนครับถอยไป
ขึ้นตาช่างใหญ่สีแดง โอเค อ่า
จะขึ้นได้ไงอ่ะ
ก็เลี้ยวค่ะ เอาหัวเข้าไปสิ
เอ้าแล้วเขาจะชั่งเหรอ ชั่งแบบนี้เลยเหรอ
ไม่หรอกมั้ง ไม่รู้อ่ะ อ่า คนรับซื้อของเก่ามาแล้วนะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังงงๆอยู่ดีว่าเขารับซื้อไอ้สิ่งที่เราเอามาหรือเปล่า เพราะว่าเห็นมันมีแต่แบบเศษแก้วอะไรอย่างเงี้ย น่ะเขาบอกให้ขับรถขึ้นเข้าไป เราก็งงว่าเขาจะชั่งยังไงในเมื่อขับรถขึ้นไปข้างบน แล้วแล้วยังไงต่อ เออ เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคนว่า
แล้วจะดูเวลาอ่ะ
ว่าขับรถขึ้นแล้วยังไง แล้วเรา
ไม่ไม่ไม่ขึ้นแล้วถอยไปตรงนู้น
ฮะ
มันมีแต่ช่างเล็กอยู่
อ๋อ อ๋อเหรอ โอเค อ่า ตามมาเลยนะทุกคน เขาบอกว่าให้ไปที่ตาช่างเล็กนะ ไม่ใช่ขึ้นข้างบน เราเข้าใจผิดไปเองนะ นี่มาทางนี้
อันนี้ ขายรถแน่นอนนะว่านะ
ไหนขายรถอะไรเนี่ยเหรอ อ๋อรถเก่าเนี่ยเหรอ เศษรถเก่าเนี่ยเหรอ
รถตักขวด
อ๋อรถตักขวดของเขา
แต่ทำไมมันพัง
รถแมคโครไว้ตักขวด รถรถไว้ไว้ทำให้ขวดมันเละ อ่า ทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงที่รับซื้อของเก่าแล้วนะคะ เขาก็กำลังขนลงนะคะ ช่างว่า แยกอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีขวดเล็กน้อยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นท่อ ท่อที่ปลูกผักที่บ้านนะคะ ที่เราปลูกผักรางรางปลูกผัก แต่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วท่อสีนี้เนาะ เพราะว่าเราใช้สีขาวแทนนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะมีเหล็กอลูมิเนียมนะคะ มีเหล็กอลูมิเนียม นี่อันนี้น้องมาดังก็มายืนคุมนะคะว่าอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตอนที่เขาขนกันก็ไม่ได้ช่วยขน น้องมาดังก็นอนหลับอยู่นะคะ นี่ก็จะมีสไลเดอร์อันเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะนะคะทุกคน น้องมาดังเข้ามาในร่มครับตากแดด นะทุกคน
มีตาชั่งเลยเหรอแบบนี้เลยเหรอ
ฮะ
ไม่มีตาชั่ง
อันนั้นมันคงแบบปริมาณเยอะไงมาดังออกมาพ่อ
ดังหลบมานี่มา
หมา โอ้หมา
ไปอยู่บนรถไปไปอยู่บนรถไป
นี่ขวด พลาสติกขวดพลาสติกนะคะที่เราเก็บ รวบรวมมาได้จากบ้านที่เราซื้อน้ำรับประทานนะคะ มันจะเป็นขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ พี่ดังมันยุ่งจะวุ่นจังเลยอ่ะ
ใส่ตัวเลขเลย ใส่ตัวเลขต้นทุนมาตรฐาน
นี่นะทุกคน โห อันนี้คือน้ำหนักรถรวมกับน้ำหนักของนะคะที่รับซื้อตรงนี้ไฮเทคมากๆเลยนะคะเพราะปกติจะเห็นแบบว่า นี่นะเห็นไหมตอนนี้เราเหลือท่ออย่างเดียวนะคะเราถอยรถขึ้นมาเพื่อจะชั่งน้ำหนักของท่อนะคะง่ายมากเนาะไม่ต้องขนลงนะคะ แล้วพอชั่งน้ำหนักเสร็จขับรถลงไปนะคะ นี่เหลือศูนย์เหมือนเดิม ต้องขนท่อลงก่อนแล้วเราก็ชั่งอีกรอบนึง นะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะมาดูอีกรอบนึงว่า มันจะน้ำหนักเหลือเท่าไหร่นะคะสำหรับท่อ พี วี ซี ที่ เอ่อเราเอามาขายนะคะ หมดแล้วนะคะทุกคนไม่มีแล้วนะคะนี่เรามาดูกันว่า มันจะเหลือเท่าไหร่นะคะกลับถอยขึ้นมาอีกรอบนึงนะคะ นี่ตอนนี้เราก็จะมาทำหน้าที่รออยู่ที่ตาชั่งนะคะว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ ซึ่งเป็นปั๊มที่ไฮเทคมากนะคะทุกคน มีเจ้าหน้าที่ นะคะคอยดู นี่นะคะเหลือสิบแปดจุด ห้าห้า แทงหวยได้นะทุกคน แทงหวยได้นะคะ อ่าทุกคนนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปดูแล้วนะว่า เรานะคะจะได้เท่าไหร่นะคะ กันนะคะทุกคนทุกคนดูค่ะนี่ เห็นไหม
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทุกคนมาดูซิว่าได้เท่าไหร่ ว้าว ทุกคนดูค่ะ เห็นไหมได้เยอะมากๆค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ใครที่มีของเก่านะคะ ทุกคนเนี่ยแล้วก็ตาช่างเขาได้มาตรฐานมากๆเลยนะคะทุกคนเห็นไหมได้เยอะมากๆค่ะทุกคน นี่นะร้านเขาจะอยู่ที่ ตรงนี้จะเป็นเส้นเส้น
เส้นอบต ลำลูกกาคลองเจ็ด
อบตลำลูกกาคลองเจ็ดนะคะซึ่งจะอยู่หลังโรงเรียนอ่า
หลังวัดปัญญผล
หลังโรงเรียนสุภสรเอาตังไปด้วยค่ะเอาตังไปด้วยค่ะ
หลังตลาด หลังตลาดคลองแปดเข้ามาเลย
อ่าหลังตลาดคลองแปดเลี้ยวเข้ามาเลยนะคะซึ่งร้านจะ ใหญ่พอสมควรนะซึ่งเป็นร้านเปิดใหม่นะคะ จะอยู่ติดกับทุ่งนาแบบนี้เลยนะคะร้านเขาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะได้มาตรฐานมากนะคะนี่เลยนะคะทุกคนคือแบบยุคโควิดแบบนี้นะคะเราเอาอะไรมาขายเราก็หวังที่จะได้ราคาเนาะซึ่งมาที่นี่นะคะทุกคนจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเขาให้ราคาสูงมากๆนะคะทุกคนนี่นะร้านอยู่ติดตรงนี้นะทุกคนนะ มาที่นี่กันได้เลยนะคะ ราคาดีมากนะคะทุกคนนะ ชื่อร้านเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันดีกว่านะทุกคนนะ เนาะจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ทางเข้า ทางที่จะไปตลาดคลองแปดด้านหลังเส้นหลังเนาะตรงนี้นะ ชื่อร้านจะอยู่ตรงนี้นะศูนย์รับซื้อเศษแก้วรับซื้อวัสดุรีไซเคิลทุกชนิดนะคะ นี่แล้วตาช่างเขาได้มาตรฐานมากนะคะทุกคน โอเคนะ อย่าลืมมากันได้นะคะทุกคนนะ อ่า เดี๋ยว เราจะไป ธุระกันต่อนะคะ
เราต้องรอด วันนี้เรารอดแล้ว
เราต้องรอดนะคะทุกคนโควิดแบบนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ศูนย์รับซื้อของเศษแก้วนะคะรับซื้อวัสดุรีไซเคิลมากๆนะคะที่ให้ราคาถูกมากนะคะขอบคุณมากนะคะ